ครับผมก่อนอื่นก่อนไกลนะผมขอกราบนมัสการไปท่านพระเดชพระเถระนุพระเถระโอทุกรูปทุกองค์ ประธานไฟสงฆ์นะครับแล้วก็ท่านพ่อกำนันพ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่บ้านพ่ออบต และก็คณะครูคณะผอนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองผือสู้ผู้สุคน เมื่อนี้กับผมหมอลำลือชัยหน่อยดาวเหนือได้รับเกียรติให้มาลำมาส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อเวินใสงามของเฮา วันนี้อาจารย์เป้าขึ้นไปเนี่ย โอ้ย ละน้อง ละวาสนา ที่เคยสร้าง สร้างบ่เป็นหนทางพอให้ได้ว่าเที่ยวตาย นี่ละแม่เอ๋ยละสร้างมีบาปมาแล่นเขน สร้างมีเวรมาแล่นตองทำให้พา พี่น้องนอกไป แล้ว บ่เท้าคืนนอกไปแล้ว บ่เท้าคืนนะว่าเด้นอ โอ้ยเด้ โอ้ยนอ เด้อคนฟังเออ อันนี้แหละแม่เอ๋ยเพื่อนมาอกสะเด้บ่ไปกันบ่กลับก้าวข้าวและข้าวบ่ส่งให้จักไปแท่ว่าที่ใด ผู้เพิ่นไปขายข้าก็ยังมีเวลาว่าขึ้นบ้านว่าขึ้นสอง เด้อพ่อเด้อไปขายข้าวขายของก็ยังกลับเตาคงขึ้นบ้านว่าทิ้งทานไปทำงานก็ยังหูเวลาสิกลับอยู่บาดอีพ่อเฮานะ คุณพ่อเวิ้นใส่งามของเฮานะ ละตายจากงูมาลายาพี่น้องพงเสือบักบ่เห็น ชีพจรกะบ่เต้นบอกว่าแต่เบิดบังอนิจจังอนันตาวัตสังขาราบ่เทียมสันนอหันสิ้นบ่ว่าหญิงใสแล้วก็คือกันเบิดสุขาอันว่าเวทนาโนวิญญาณสังขารลนว่าเลือนลางว่าห่างกาย อินทรีหกบอกไว้ใสอยู่สัมพังคือดินน้ำลมไฟแตกตายทลายมางบ่มีทางสิโง่คงขึ้นมาดอกอีพองกระแสจิตออกแล้วสูญสิ้นว่าคู่แนวเล่าว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ หนอเล่าว่าสาธุเด้อดวงวิญ ญาณของคุณพ่อเบิ้นเฮานะ สร้างความดีไว้แล้วให้ไปสู่ทางดีเด้อพ่อเด้อพระผู้นี้ตักนาสู่คนกะคงหูเวลายังเป็นคนอยู่ให้พากันลงสู่ในคำพระเจ้าเก้าบัดเฮาหมวดเป็นสิได้พอแต่บ่อนดีมนุษย์สาโลกี เพิ่นว่ามนุษย์ในโลกนี้หูแต่วันชะตาบ่หูวันมรณะสิวิงมรณะเมียน พ่อเจ้าเฮือนแม่เจ้าเฮือนคุณป้าคุณอาบ่หูเมื่อผัวและเมียทุกท่านก็คือดำบ่ดังกันอันว่าความตายนั้นบ่อาจส่องมองเห็น จากเหมือนกรรมหรือเวรละส่งมาแต่เพียงนี้ ยามเพิ่นตายอย่าสุภากันให้นำคนตายดอกอีแม่ สงบใจไว้แน่ให้ทอใด กะบ่ฝืนคืนคงแม่นเต้ามาสิ่งที่พากันสร้างคืออุทิศส่วนกุศล ดวงวิญญาณของพ่อเวินสิลอยวน โอ้ยลอยวน ให้รับเอาเด้อไปพร้อมให้ลูกย่อมือน้อมให้หลานย่อมือน้อมสงบใจใส่เหี่ยวต้องวิญญาณมารับเร็วให้ลอยคืน สู่สวรรค์แม่นลอยคืน สู่สวรรค์ ว่าเด้นอ
อืม
โอ้ยโอ้ยนอ
แดดชิบหายเลย
ละนาง
ฮะ
ในโลกนี้มีใคร ไม่ตายบ้าง ตายเร็วบ้างช้าบ้างอย่างที่เห็น บาปมีบุญหนุนนำเป็นกรรมเวร อย่างที่เห็นความจริงสิได้มา ท่านทั้งหลายยังไม่ตายอย่าประมาท อย่าได้พลาดความจริงสิ่งควรหา ให้รักษาทานศีลภาวนา ตายไม่ว่าถ้ามีกรรมคำจุนใจ สาธุเด้อมื้อนี้มาลำทรงดวงวิญญาณของอีพ่อเพิ่นใสงามของเฮาให้ดวงวิญญาณอีพ่อเฮาเด้อขึ้นสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อพ่อเด้อสาธุ ขอบคุณครับ